ปิดท้ายกันที่บรรยากาศอบอุ่นเต็มไปด้วยความปรับปลื้มยินดีในพิธีวิวาของเกี่ยวก้อยขวัญกวินและโยดานุเกิดลับผลแฟนหนุ่มนอกวงการค่ะโดยช่วงเช้าเป็นการจัดพิธีมั่นแบบไทยต่อด้วยพิธีวิวาซึ่งแขกที่มาร่วมงานจะต้องผ่านการตรวจ a อททุกคนเกี่ยวก้อยเอ่ยปากว่าถึงวันจริงก็อดตื่นเต้นไม่ได้ยิงช่วงให้คำมั่นสัญญาทำเอาน้ำตาแตกทั้งบ่าวสาวและแขกที่มาร่วมงานแทนต่อจากนี้เกี่ยวก้อยขอลุยถ่ายละครให้เสร็จเรียบร้อยก่อนผู้จัดคนไหนสนใจยังว่างนะคะว่าแต่เบบีจะมาเมื่อไหรอ่อย ในที่สุดก็มีวันนี้กับเขาสักทีหนึ่งนะคะก็ขายออกแล้วนะคะตื่นเต้นคือมันเป็นความรู้สึกแบบทั้งตื่นเต้นทั้งมันตื้นตันครับก็สัญญาว่าจะดูแลเขาให้ดีตลอดไปครับก็ขอบคุณเขาค่ะแล้วก็สัญญาว่าจะอยู่ตรงนี้อดทนเข้าใจรักแล้วก็ดูแลกันไปจนกว่าชีวิตจะหาใหม่เดี๋ยวดูเรื่องละครต่อไปว่าถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะกลับไปรับละครอีกตอนนี้มีเรื่องบ่วงวิมาลานะคะให้เสร็จสิ้นก็อยากมีเลยครับนี่คิดไว้น่าจะ2คนนะครับอ๋อไม่ใช่สิเหรอคะไม่ใช่ปรนี้โอ้สวยมากค่ะแต่แม่สวยกว่าก็ยินดีสมหวังแล้วโอ้ยน้ําตาไหลค่ะส่วนแม่ก็ขอให้เขามีความสุขค่ะถือว่าส่งลูกถึงฝั่งแล้วเชื่อว่าใครได้เกี่ยวก้อยไปนี่แบบเหมือนถูกรางวันที่ห สวเออเราดีใจที่เหมือนเพื่อนได้คู่ชีวิตที่ดีเนาะโอ้ยน้ําตาไหลกันจะไหลรอบมากเลยรู้สึกดีที่เป็นส่วนหนึ่งขอให้มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็จับมือกันไปในเวลาที่ทั้งทุกแล้วก็ในเวลาที่สุขก็หัวเราะไปด้วยกันค่ะทิ้งท้ายวันนี้นะครับแยกขยะลดการเผาร่วมใจลดฝุ่น PM 2.5จาจากสสสวันนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ I hate though. Oh yeah